สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับยุ้ยซี่ ท้าแหลกจ้าพี่ๆนะคะวันนี้เราอยู่กับเกมไพ่ป๊อกเด้งนะคะค่าย MTpoker นะจ๊ะก็วันนี้พกทุนมา50เนาะนะคะก็เกมนี้นะคะมีให้เลือก4ห้องเกมนะคะขั้นต่ำอยู่ที่2บาท10บาท30 100จ้ะวันนี้นะคะก็พกทุนมาน้อยมากทุกคนก็จะมารีวิวทุกคนดูว่าทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะจ๊ะวันนี้เข้ามาที่ห้องขั้นต่ำ2บาทนะพี่ๆก็อ่ะมาเข้าเกมมาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องป๊อกเด้งให้ยุ้ยซี่ ท้าแหลกด้วยนะจ๊ะอ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะโอ้โห ตาแรกก็โดนแล้ว10บาททุกคนก็แดงไป10บาทเลยนะคะมีทุน50นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะคะพี่ๆ
3 แต้ม
เราสามารถกดเล่นเกมต่อหรือว่าจะกดอัตโนมัติก็ได้นะคะเกมนี้เล่นขั้นต่ำ2บาทมีทุนน้อยก็เล่นได้นะคะเล่นแบบชิลๆกันไปเลยนะพี่ๆอ่ะมาอุ๊ยสวยรอบนี้แทงไป5บาทได้ปอก9เลิศเรอ
ไพ่ 9
เกมนี้นะคะจะได้ไม่เต็มจำนวนนะคะจะเสียค่าตรงไปนะคะก็ตามยอดที่เราเดิมพันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะคะ 5% นะคะก็ประมาณนี้แหละทุกคนแต่ถ้าได้บวกก็คุ้มค่าอยู่นะเกมนี้ อ่ะเราจะไปกันต่อเลยพี่ๆ5บาทไปเรื่อยๆก่อนอุ๊ยรอบนี้3แต้ม เราต้องเรียกไพ่แล้วนะคะ3แต้มต้องเรียกนะไม่สามารถอยู่ได้นะจ๊ะพี่ๆ สวยโจ6เข้า 9 แต้มเลิศ
9 แต้ม
ชนะเจ้ามีทุน50บาทนะคะเราจะเล่นกันไปได้นานแค่ไหนหรือว่ายังไงนะทุกคนก็มานะคะไปลุ้นไปด้วยกันเลยวันนี้นะจ๊ะทุกคนอ่ะมารอบนี้นะคะก็ไปเล่นกันต่อเลยแล้วกัน เกมนี้นะคะเล่นกับคนจริงบนออนไลน์นะคะใครจะมีทุนมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะแต่ยูซี่จะเล่นทุนน้อยทุกคนระหว่างกำไรไงนะคะก็เผื่อฟุกได้นะทุกคนค่ะโอ้โหรอบนี้คือ2แต้มไพ่แบบ ไม่สวยเลยนะแต่ว่าไม่รู้จะเรียกเข้าไหมเดี๋ยวเราไปเรียกกันหุย3แต้มเอ้า
3 แต้ม
3แต้มได้กินเจ้ามือจ้าทุกคนเหอะเลิศเลอกำไร4บาทแล้วตอนนี้ จัดไปต่อเลยทุกคนนะคะเราจะเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะเกมป๊อกเด้งนะคะก็เป็นเกมไพ่ป๊อกเด้งนี่แหละทุกคนนะคะถ้าป๊อกก็หงายได้เลยนะคะก็จะหงายอัตโนมัตินะคะเพราะว่าเป็นระบบอัตโนมัติจ้าอุ๊ยน่าสวยน่าสวย เดี๋ยวเราไปกดเรียกกันนะทุกคนเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้โอ้โหไม่เข้าอ่ะ7 แต้ม
7 แต้ม
เฮ้ยโอ้โหเจ้า2แต้ม3เด้งเกือบนะเกือบนะถ้าเจ้ามีแต้มโดน3เด้งนะคูณ3กันเลยนะพี่ๆนะแต่ไม่เป็นไรก็บวกมา4บาทถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนอ่ะมาจ้ะจัดต่อ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยแล้วกันนะพี่ๆก็ รอบต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะพี่ๆนะมาจ้ะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะอยากเล่นเกมไพ่ป๊อกเด้งค่าย MT Poker นะคะ ITP ก็ทักไปได้เลยนะคะที่ @yui88 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะนะคะหรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะพิกัดช่องทางใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อนะคะอยากตามได้เลยเฮ้ยรอบนี้7แต้มกินเจ้าจ้าแทงไป5บาทเหมือนเดิมนะคะมีน้อยเล่นน้อยมีเยอะเล่นเยอะนะคะแต่ถ้าได้คนเลิกนะทุกคนนะคะถ้าเล่นต่ออาจจะเสียนะพี่ๆนะก็ต้องเล่นแบบมีสตินิดนึงนะพี่ๆไปกันต่อจ้ะรอบนี้จัดไปเลย5บาทเหมือนเดิมเฮ้ย5
7 แต้ม
6สวยน่าสวย ลุ้นเรียงลุ้นแต้มลุ้นฝัดฝัดไม่ได้นะคะทุกคนก็ลุ้นแต้มกับลุ้นเรียงแล้วกันอุ๊ย
9 แต้ม
ไม่เป็นไรมีแต้มมาบวกอีกนะคะ รอบนี้ถือว่าโอเคสวยจัดไปเรื่อยๆนะคะเก็บทีละนิดเก็บทีละหน่อยเดี๋ยวก็ได้เยอะเองนะพี่ๆไปกันต่อเลยจ้ะ ขอไป5บาทก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟเอ้ย5แต้ม เฮ้ย5แต้มยังไง เดี๋ยวเรามาดูเจ้ามือเปิดไพ่นะคะโอ้โห5แต้มจริงๆโอ้โห
5 แต้ม
เจ้า7แต้มนะคะยูซี่5แต้มอะ ไม่เป็นไรทุกคน ก็เล่นรอบต่อไปกันดีกว่า รอบนี้ก็ไปสัก10 บาทพอ รอบนี้ขอไป10 บาทนะพี่นะก็อุ้ยน่าสวยเฮ้ยเข้าเฉย10แจ็คแมม
Straight
เฮ้ยเข้าสเตทตาเดียวรู้เรื่องคูณ3ออกมา28สวยนะคะรอบนี้เจ้าเกือบจ่ายรอบวงเนี่ยทุกคนใครไม่มีแต้มก็เจอ3เด้งไปเลยนะคะเจ้า3แต้ม3เด้งนะเมื่อกี้นะทุกคนนะจัดต่อแล้วกันนะคะรอบนี้ขอไป5บาท5บาทก่อนอะนะคะ
2แต้ม
อุ๊ยเจอเจ้ากินเป็นไงล่ะ อ่ะกินไปไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็คือได้มา3เท่านะคะพี่ๆ3คูณนะคะ3เท่าก็ไปจ้าทุกคนต่อเลย
ไพ่แตก
เฮ้ยสวยปอก8 2เด้ง แทงไป5บาทเลิศป๊อกชนะอยู่แล้วทุกคนนะคะโอ้โหมีป๊อกอยู่คนเดียวจริงๆนะทุกคนนะก็ถือว่าโอเค อ่ะจัดต่อจัดต่อพี่ๆจ๋าขออีกสักหนึ่งรอบดีไหมเอ่ย ขออีกสักหนึ่งรอบแล้วกันอ่ะรอบนี้ ไป10 บาทแล้วกันอ่ะ เอ้ยป๊อก 8 อุ้ยสวยเลย
ไพ่แตก
ได้อยู่นะ เป็นไงทุกคน บอกแล้วว่ามีทุนน้อยก็เล่นได้นะเกมนี้นะคะมีทุนมา50กำไร50นะคะ56ตอนนี้ นะคะพอดีกว่านะคะวันนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนดูเพียงเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะพี่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะยูซี่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า